ครับ สวัสดีครับ ผมไก่วินเนอร์นะครับ วันนี้มีคำถามเข้ามานะฮะ เนื่องจากผมเป็นคนที่ หลักๆเนี่ยในพอร์ตของตัวเองในแง่ของ listing ของตัวเองเนี่ยทำในเรื่องของ เขาเรียกว่าที่ดินแปลงใหญ่อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เขามีคำถามมาว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่ามีเจ้าของกรรมสิทธิ์มาบอกว่าเนี่ย คุณไก่เอา ที่ดินแปลงเนี้ยไปขายไปเสนอ developer เนี่ยเรามี process การทำงานอย่างไรนะฮะ ถ้าเอาแบบกระชับกระชับเป็นภาพรวมนะฮะ หลักๆเนี่ย สิ่งที่ในการขายที่ดินแปลงใหญ่ที่จะต้องทำก็คือ1นะฮะก็คือการเข้าถึงกลุ่มเจ้าของที่ชัดเจนนะฮะหมายถึงว่าอันเนี้ยเราถามว่าเราเข้าไปทำไมนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือ มันมี2นิ่งนะ นิ่งถึงในแง่ของราคา ว่า คุณที่เป็นกลุ่มเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยส่วนมากที่ดินแปลงใหญ่มันเป็นกลุ่มเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะราคาที่คุณจะขายเนี่ยราคาเท่าไหร่นี่คือประเด็นที่1นะฮะ ประเด็นที่2นะฮะ ก็คือเจตนารมณ์ในการขายนะฮะขายทุกคนหรือเปล่านะฮะมีความชัดเจนในการขายแค่ไหนนะฮะซึ่งถ้าเราคุยผ่านคนอื่นหลายคนเนี่ยบางทีเราจับจุดตรงนี้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ process แรกว่าเราเข้าไป หาเจ้าของอย่างชัดเจน แล้วก็ต้องการรู้ใน2ลักษณะ ให้อย่างชัดเจนนะฮะประเด็นต่อมานะฮะในแง่ของการทำงานเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการควบคุมเกมของเรานะควบคุมการทำงานของเรา โดยใช้เนื้องานของเราเนี่ยทำให้เรามีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับกลุ่มเจ้าของกรรมสิทธิ์ทำให้เขาเชื่อใจว่าเราทำงานจริง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะจริงๆเนี่ยในแง่ของการทำที่ดินแปลงใหญ่เนี่ย หลักการคือไม่ควรจะโพธนามากนะควรจะทำแบบเงียบๆในบางลักษณะนะฮะยิ่งมากคนมากความนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้3เทคนิคสั้นๆนะฮะก็คือถึงเจ้าของนะฮะควบคุมเกมได้ทำเนื้องานให้ปรากฏนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือทำอย่างมืออาชีพอย่างเงียบๆนะครับก็ติดตามไก่วินเนอร์นะครับได้อีกครั้งหนึ่งนะในครั้งต่อไปนะครับ